ขั้นตอนทางกฎหมาย ในภายในของประเทศของเราเนี่ยนะครับ มันก็เป็นแค่ การส่งสัญญาณ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดำเนินการจริงจังเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็เท่านั้น ความหมายคืออะไรเราทุกคน ที่อยู่ในฝ่ายความมั่นคงทราบ ว่ากัมพูชาเนี่ยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการฟอกเงินด้วย มีทรัพย์สินจำนวนมากอยู่ในประเทศไทย ถ้ามีการดำเนินการให้ข่าวโอเคบอกว่าเดี๋ยวจะมีการดำเนินการตามกฎหมายแต่มันไม่มีการนำไปสู่การยึดทรัพย์อย่างแท้จริงเนี่ย มันก็เปล่าประโยชน์ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมถึงให้ความสำคัญว่าถ้าจะดำเนินการในภายในประเทศเนี่ยก็ทำแต่จะต้องนำไปสู่การยึดอายัดทรัพย์จริงๆนะครับซึ่งปปง.ต้องเข้าแล้ว วันนี้ปปง.ยังเงียบนะครับผมไม่รู้ว่าปปง.ทำอะไรอยู่ปปง.เนี่ยจะต้องนำไปสู่การยึดอายัดทรัพย์นะครับยึดไว้ก่อนนะครับสามารถดำเนินการได้ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรายังเห็นความล่าช้านะครับของหน่วยงานของรัฐหลายๆภาคส่วนมันก็เลยเกิดความสงสัยว่าตกลงจะเอาจริงหรือเปล่า หรือกลัวว่าเขาจะมีอีกคลิปหรือกลัวว่าเขาจะมีคลิปเสียงอีกจำนวนมากซึ่งเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นไงฮะวันนี้มันต้องยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักก่อนนะครับ